เตรียมตัวพวกเราเอ๋ย เตรียมตัวเลยประนมมือ
เตรียมตัวนางพยงประนมมือขึ้นสาลอน ยกพระกรขึ้นกราบทูลอันไพบูลย์ระลึกถึง กราบลงครั้งที่หนึ่ง ระลึกถึงคุณพระพุทธ กราบลงครั้งที่สอง ตั้งใจปองแด่พระธรรม กราบลงครั้งที่สาม ตั้งใจงามต่อพระสงฆ์ สตรีผู้เลื่อมใสจงตั้งใจทุกคนเถิด แต่นี้เริ่มบูชาดวงมาลาบูชาคุณ ขอบูชาแด่พระพุทธผู้ได้ตรัสรู้มา ขอบูชาแด่พระธรรมผู้ได้นำคำสอนมา ขอบูชาแด่พระสงฆ์ผู้ดำรงพระวินัย มาลาดวงดอกไม้มาตั้งไว้เพื่อบูชา ขอบูชาแด่พระพุทธ แด่พระธรรม พระสงฆ์พร้อม ด้วยจิตอันนอบน้อม พร้อมทั้งครูผู้มีคุณ ขอบูชาบุญส่วนนี้จงเกิดมีแด่ข้าเทอญ ขอบูชาบุญส่วนนี้จงเกิดมีแด่ข้าเทอญ
คนเราที่เกิดมา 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 สู่โลกากำติดตาม สู่โลกากำติดตาม
ดีชั่วและเล วทราม ดีชั่วเลวทราม บุพเพตามแต่ปางก่อน บุพเพตามแต่ปางก่อน บางคนรูปโสภา บางคนรูปโสภา ด้วยบุญญาอำนวยพร ด้วยบุญญาอำนวยพร กุศลแต่ปางก่อน กุศลแต่ปางก่อน ได้อวยพรให้ร่ำรวย ได้อวยพรให้ร่ำรวย บางคนพอเกิดมา บางคนพอเกิดมา วาสนาไม่อำนวย วาสนาไม่อำนวย รูปร่างก็ไม่สวย รูปร่างก็ไม่สวย เพราะเหตุด้วยผลบาปกรรม เพราะเหตุด้วยผลบาปกรรม บางคนไม่สมหวัง บางคนไม่สมหวัง บางคนฟังไม่สมปอง บางคนฟังไม่สมปอง บาปบุญเป็นคันลอง บาปบุญเป็นคันลอง สนองให้รับผลกรรม สนองให้รับผลกรรม คำพุทธภาษิต คำพุทธภาษิต ลิขิตไว้เป็นคำสอน ลิขิตไว้เป็นคำสอน ตรัสไว้เป็นสุนทร ตรัสไว้เป็นสุนทร เป็นคำสอนให้จดจำ เป็นคำสอนให้จดจำ สัตว์โลกที่เกิดมา สัตว์โลกที่เกิดมาสู่โลกาด้วยผลกรรม สู่โลกาด้วยผลกรรม เหตุนั้นอย่ากระทำ เหตุนั้นอย่ากระทำยังกรรมชั่วตัวอาปลี ยังกรรมชั่วตัวอาปลี พากันสร้างความดี
จะหมดแล้ว
พากันสร้างความดี หนีความชั่วอย่าให้มี หนีความชั่วอย่าให้มี ความสุขสวัสดี ความสุขสวัสดี บังเกิดมีแก่ท่านเถิด บังเกิดมีแก่ท่านเถิด
ยังไม่
สูงปีนมา ยับแขนนี่ครับ หันหน้ามาทาง